เน่เฉิง กูไม่ได้เกลียดหรือว่าแค้นอะไรน้องสีเลยนะเว้ยกูหวังดีด้วยซ้ำ กูคิดว่ามึงเนี่ยตามใจเมียและ spoil เมียมากเกินไปไม่เห็นมีปากเสียงกันเลย
ไม่แล้วทำไมเขาต้องมีปากเสียงด้วยวะเพื่อนรักฮะ
ใช่
คนเขารักกันดีๆอ่ะว่าไงว่าตามกันมันก็ดีอยู่แล้วปะวะใช่ปะ
เออจริงถ้าพวกงานบ้านงานครัวพวกผู้หญิงทำไม่ได้พวกเราก็ทำได้ปะวะ
ถูกต้องครับ
ถ้าน้องทำไม่ได้ก็ไม่ต้องให้น้องทำให้พวกพี่ๆเนี่ยทำกันเองนี่มันยุคไหนแล้ว
เฮ้ยเห็นด้วยเว้ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไงก็พวกมึงเป็นอย่างนี้ไง เกิดเป็นผู้หญิงนะเว้ยมันก็ต้องมีเสน่ห์ปลายจวักบ้าง มึงไม่รู้สึกแปลกหรอวะถ้ามีคนมาถามว่าเมียมึงทำอะไรอร่อยบ้านมึงเนี่ยมีเมนูอะไรเป็นจานเด็ดบ้างแล้วมึงก็ตอบว่าไม่มี งี้โอเคเหรอวะ
โอเคมากเพื่อนไม่รู้สึกแปลกเลย คามึงต้องเข้าใจนะว่าทั้งกูทั้งสีอ่ะเป็นคู่สามีภรรยาใหม่ถอดด้ามเลย ยังไม่ผ่านโปรทั้งคู่ด้วย ยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกเยอะมากเว้ย มันก็ต้องประคับประคองกันไปเปล่าวะ
เออ จริงเห็นด้วย
ไอ้คามคิดมากเกินไปแล้ว
เห็นไหมล่ะใครบอกผู้หญิงกระเทยตุ๊ดขี้เมาไม่จริงค่ะผู้ชายนี่แหละขี้เมาสุดๆ
ถูกนี่คิดแล้วยังโกรธอยู่เลยอ่ะอีกคำนะอีกคำอยากจะฆ่าปิดปากให้รู้เร็วรู้รอดไปเลย พูดมาได้